ผมไปปราสาทตาเมือนธมมา ผมจะมาเล่าให้พี่น้องฟัง เรามามีความรู้สึกร่วมกัน เมื่อวันที่ 19 มิถุนายนที่ผ่านมา ผมได้ไปปราสาทตาเมือนธมกับคณะอนุกรรมาธิการการพิทักษ์และเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ เมื่อคณะเราไปถึงทางเข้าไปสู่หน้าปราสาทตาเมือนธมที่มีป้ายปราสาทเป็นทางเข้าที่สะดวกสบาย แน่นอนครับมันคือฝั่งไทย เมื่อคณะเราไปถึงก็ได้การต้อนรับอย่างดีเยี่ยม จากเหล่าทหารหาญตำรวจและนายอำเภอ และจากอีกหลายหน่วยงาน คณะของเราก็ได้นำอาหารและน้ำดื่มต่างๆ ไปมอบให้เพื่อเป็นขวัญกำลังใจด้วย หลังนั้นเราก็ถูกนำเข้าไปภายในบริเวณปราสาทตาเมือนธม ระหว่างทางจากหน้าปราสาทไปถึงตัวปราสาทนั้น เราแทบไม่พบชาวเขมรขึ้นมาในบริเวณนั้นเลย เมื่อเราอยู่ในปราสาทสักพักหนึ่ง ก็มีชาวเขมรน่าจะประมาณ 3-40 คน ที่ใส่ผ้าพันคอ แสดงสัญลักษณ์ว่าเขาคือชาวเขมร บวกกับชายที่แต่งตัวเป็นพระผมผ้าเหลือง ซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าเป็นพระจริงหรือไม่ ทุกคนมีย่ามครับ และจากที่ได้พูดคุยกันภายหลัง ย่ามนั้นไม่ใช่เป็นย่ามธรรมดา อาจจะมีการพกอาวุธอยู่ด้วย ทหารในพื้นที่ได้กำชับว่าเราห้ามเดินพ้นเขตต้นไม้ต้นหนึ่งเพื่อความปลอดภัย แต่เมื่อเราเห็นชาวเขมร 40-50 คน เดินจากอีกฝั่งหนึ่งข้ามเขตที่เราถูกห้าม และตรงเข้ามายังปราสาทตาเมือนธม เราก็รู้สึกแปลกใจ เอ๊ะ เราไปไม่ได้ แต่เขามาได้ ผมเลยสอบถามต่อไปว่า เดิมทีประเทศไทยเราอยู่ถึงไหนคำตอบที่ได้ เดิมทีถัดจากปราสาทไปเนี่ยเรายังมีพื้นที่ต่อไปอีกถึง 300 เมตร แล้วค่อยเป็นหน้าผาลงไป ซึ่งด้านล่างนั้นคือเขมรหรือกัมพูชา แต่ตั้งแต่มีเหตุการณ์ปะทะกันในพุทธศักราช 2554 นั้น ทางกัมพูชาก็ได้รุกขึ้นมาทำให้ประมาณเกือบเกือบ 300 เมตรนั้นน่ะกลายเป็นที่ตั้งถิ่นฐานของชาวกัมพูชา จริงๆแล้วบรรยากาศน่ากลัวมากครับ เพราะมีชาวกัมพูชาท่านหนึ่งตามที่ท่านเห็นเป็นข่าว ซึ่งคณะเราอยู่ที่นั่นด้วย ได้โวยวายได้พยายามขับไล่คณะเราออกไปจากปราสาท ซึ่งทางพี่น้องทหารของเราก็พยายามเข้าไปเจรจา โดยบอกว่าคุณเกี่ยวอะไร คุณเป็นเพียงนักท่องเที่ยว คุณจะมาพูดอย่างนี้ได้อย่างไร สุดท้ายสถานการณ์ก็เคลียร์ลง ปราสาทตาเมือนธมคือส่วนหนึ่งของข้อพิพาทชายแดนไทยกัมพูชา ในปี 2514 นั้นมีการปะทะกันบริเวณพื้นที่ปราสาทตาควาย รวมไปถึงปราสาทตาเมือนธมด้วย มีผู้คนเสียชีวิตมากมาย มีการใช้กระสุนและปืนใหญ่ในการปะทะกัน ส่วนเรื่องฝ่ายใดสูญเสียมากกว่า ก็คงไม่มีใครอยากเปิดเผยข้อมูลที่แท้จริง ปราสาทตาเมือนธมคำว่าธมในภาษาเขมรหมายถึงใหญ่ ตัวปราสาทอยู่บนเนินเขาสร้างคร่อมโขดหินธรรมชาติที่ศักดิ์สิทธิ์ในรูปของสยามภูศิวลึง ตัวปราสาทหันไปทางทิศใต้ ซึ่งแปลกจากแห่งอื่น ๆ ที่ส่วนใหญ่หันไปทางทิศตะวันออก พี่น้องเชื่อไหมครับ เดิมทีการเข้าถึงตัวปราสาททำได้เฉพาะจากฝั่งไทยเท่านั้น เพราะทางหลวงฝั่งกัมพูชาไม่ได้รับการดูแล จึงถูกป่าไม้กลืนกินไปหมดแล้ว เมื่อในปี 2553 ถึง 54 มีการปะทะโดยเน้นหลักไปที่ปราสาทพระวิหารนั้น ช่วงนั้นเองทางเข้าปราสาทจากฝั่งกัมพูชาก็เริ่มง่ายขึ้น ซึ่งถนนจากฝั่งกัมพูชาเริ่มสร้างตั้งแต่ปี 2552 และเปิดใช้งานในปี 2553 ซึ่งยังไงก็ยังคงเป็นถนนลูกรังสีแดงอยู่ มีความยาวประมาณ 24 กิโลเมตร และเมื่อไม่นานมานี้เอง ทางกัมพูชาก็ได้พัฒนาเป็นถนนยางมะตอย และถนนคอนกรีตช่วงขึ้นเขาประมาณ 500 เมตร ผมจึงมีความสงสัยครับพี่น้อง ประเทศไทยเรามีประชากร 70 ล้านคน กัมพูชามี 17 ล้านคน ทำไมเราถึงปล่อยปละละเลย พื้นที่ถัดจากปราสาทซึ่งเดิมเป็นของเราอยู่ประมาณ 300 เมตร ยาวตลอด สามารถให้ทางกัมพูชามาตั้งถิ่นฐานมาสร้างรกรากอยู่ตรงนั้นได้ ผมเห็นใจพี่น้องในพื้นที่ทหารหาญซึ่งก็คงอึดอัดมากมาย แต่ก็ต้องฟังคำสั่งจากฝ่ายบริหาร พี่น้องคิดว่านี่คือความผิดของใคร ถ้าย้อนกลับไปได้ เราควรจะแก้ไขหรือป้องกันอธิปไตยเราได้อย่างไร เราเคยมีประกาศกรมศิลปากรในช่วงพุทธศักราช 2477 ที่จัดทำบัญชีปราสาททั้งหลายที่อยู่ในสยามประเทศไว้ส่วนหนึ่ง ซึ่งมีปราสาทตาเมืองทม และปราสาทตาเมืองโต๊ดอยู่ในนั้นด้วย พี่น้องหลายคนอาจจะไม่รู้ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีในสมัยนั้น ได้เคยเสด็จไปที่ปราสาทตาเมืองทม และปราสาทตาควาย ผมอยากให้พี่น้องโน้ตวันที่ที่สมเด็จพระเทพท่านเสด็จไป มันคือวันที่ 2 เมษายน พุทธศักราช 2523 นั่นคือเมื่อประมาณ 45 ปีที่แล้ว พอเถอะครับกับคำพูดสวยหรู เราจะไม่ยอมเสียอธิปไตยให้ใคร เราจะไม่ยอมเสียแผ่นดินแม้กระทั่งตารางนิ้วเดียวให้ใคร แต่ที่ผ่านมาดูเหมือนเราจะหน่อมแนมจนเกินไป งบประมาณกลาโหมเรามากมาย ผมเชื่อมั่นในทหารไทย แต่ผมไม่เชื่อมั่นในการบริหารประเทศของรัฐบาลใดก็แล้วแต่ที่อาจลืมไปว่าธงชาติไทยหมายถึงอะไร And that's 1 Minute with Ram. See you next time.